วันที่ เก้า กันยาเรามาทดสอบเตา เตาแบบเตาอบไม้นะครับ เตาอบไม้ได้ฟืน เตาด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นเตาที่เราพัฒนาที่สวนนี้ ส่วนเตาขวาเนี่ยเป็นอีกทีมวิจัยหนึ่งนะครับ ที่มาทดลองเตาด้วยถัง สองร้อย ลิตร แล้วก็ทำเป็นลักษณะหลักการเดียวกันก็คือถังอบเหมือนกัน แต่ว่าใช้ blower เป่าเข้าไปน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าดูแล้วไฟแรงมากนะครับ ส่วนเตาซ้ายมือเนี่ยใช้วิธีแบบดั้งเดิม ก็คือใช้ฟืนจุดด้านล่างนะครับก็ก็ได้ทำการบันทึกอุณหภูมิไว้ทุกขณะทุกสองนาทีนะครับ เดี๋ยวยังไงจะได้เล่าให้ฟังว่าเตาที่เราใช้วันนี้ทดสอบไม้สแกนะครับ ที่ตากแค่สามวัน เพราะฉะนั้นเวลาจุดน่าจะใช้เวลาเกินสองชั่วโมงแน่นอนนะครับสำหรับเตาซ้ายมือ ส่วนเตาขวามือเนี่ยต้องดูว่าว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
ไอ้นะครับ
ก็วันนี้ก็คงยาวไกลนะครับ น้องขวัญข้าวก็คงจะต้อง
ความแสดงว่ามันโดนความ
อ่านหนังสือกับแม่นะครับ
ความร้อน โดนความร้อนไปไม่นาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ